ปริ้นข้อความธรรมดานะคะปริ้นงานอื่นๆ ง่ายๆ ผ่านโปรแกรม Acrobat เลยค่ะ ซึ่งเครื่องปริ้นของเรานะคะ รุ่น Y เก้าสอง PLUS นะคะ ก็สามารถสั่งปริ้นผ่านโปรแกรม Acrobat ได้เลยค่ะ โดยการเซฟเป็นไฟล์ PDF ส่งมาปริ้นผ่านโปรแกรม Acrobat นะคะปริ้นได้ทุกเนื้องานเลยนะคะ ที่เซฟมาเป็นไฟล์ PDF ค่ะ และยังสามารถแก้ไขผ่านโปรแกรม Acrobat ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องปริ้น Y เก้าสอง PLUS ของเรานะคะ ก็สามารถปริ้นได้ทั้งข้อความธรรมดา หรือจะเชื่อมต่อแพลตฟอร์มขนส่งต่างๆนะคะ เชื่อมต่อหลังบ้านก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องปริ้นดีๆนะคะสำหรับสายพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ แนะนำเจ้าเครื่องปริ้นรุ่น Y เก้าสอง PLUS เลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ทางร้านเขามีบริการหลังการขาย สอนลูกค้าปริ้นตั้งแต่ยังปริ้นไม่เป็นจนถึงปริ้นเป็นทุกขั้นตอนเลยนะคะ แอดมินที่ร้านน่ารักตอบไวมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องปริ้นดีๆนะคะ และยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ แนะนำเจ้าเครื่องปริ้น Y เก้าสอง PLUS เลยค่ะ และนี่นะคะคือเนื้องานที่สั่งปริ้นผ่านเครื่องปริ้น Y เก้าสอง PLUS นะคะ งานเส้นสวยคมชัดนะคะปริ้นเร็วปริ้นไวนะคะ สั่งปริ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ปริ้นออกมาเท่านั้นเลยค่ะ ประหยัดเวลาในการทำงานของเราได้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ